You know I'm gonna get.
Decided to add the road traffic light the right time.
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับสำหรับ อี พี ที่สองนี้นะครับจะเป็นเรื่อง โคลงภาพพระราชพงศาวดารเรื่องพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับเป็นโคลงประกอบภาพภาพที่ห้าสิบหกนะครับ เรื่องย่อก่อนเรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแล้วนะครับในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า ครับตอนนั้นครับในสมัยของสมเด็จพระสันเพชรที่แปดนะครับหรือเราจะเรียกกันง่ายๆว่าพระเจ้าเสือนะครับ ครั้งนั้นเองนะครับสมเด็จพระเจ้าเสือนั้นได้ประเสด็จประทับประพาสทางเรือครับประทับเรือพระที่นั่งเอกชัยนะครับไปประพาสทรงเบ็ดทรงปลาก็คือไปตกปลานะครับที่ปากน้ำเมืองสาครบุรีก็คือจังหวัดสมุทรสาครปัจจุบันนะครับทีนี้เมื่อไปถึงครับปรากฏว่าคลองโคกขามนั้นมีความเลี้ยวลดคดเคี้ยวมากครับ จนทำให้นายท้ายเรือที่มีชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์นั้นบังคับทิศทางไม่ได้นะครับเลยทำให้โขนเรือพระที่นั่งนะครับก็คือหัวเรือนั้นไปชนกับกิ่งไม้ที่อยู่ข้างทางริมฝั่งนะครับเกิดทำให้โขนเรือหักตกลงไปในน้ำครับซึ่งตามกฎมนเทียนบานนั้นกล่าวไว้ว่าผู้ที่ทำหัวเรือพระที่นั่งหักนั้นจะต้องโทษประหารชีวิตครับ พันท้ายนรสิงห์เห็นนั้นก็ตกใจนะครับแล้วก็ตั้งสติกระโดดจากเรือครับขึ้นมาบนฝั่งแล้วร้องกราบทูลขอให้ รับโทษนะครับขอให้สมเด็จพระเจ้าเสือตัดศีรษะตนเองตามกฎมนเทียนบาน แต่พระเจ้าเสือนั้นท่านก็มีพระกรุณาอภัยโทษด้วยเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุพันท้ายนรสิงห์ไม่ได้ตั้งใจนะครับ พันท้ายนรสิงห์ก็ไม่ยอมรับพระกรุณาขอยอมรับโทษประหารชีวิตอย่างเดียวนะครับ พระเจ้าเสือก็เลยงั้นเอางี้เปลี่ยนโทษโดยการปั้นหุ่นเป็นรูปคนเป็นรูปพันท้ายนรสิงห์แล้วเราฟันคอหุ่นนั้นแทนเสียดีกว่าพันท้ายนรสิงห์เองก็ไม่ยอมบอกว่าถ้าพระองค์ทำเช่นนั้นเท่ากับพระองค์ละทิ้งกฎหมายประเพณีกฎหมายบ้านเมืองจะไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปขอตัดศีรษะตนเองเถิด สมเด็จพระเจ้าเสือก็เลยจำใจสั่งประหารชีวิตครับพันท้ายนรสิงห์แล้วทำศาลเพียงตาไว้เอาศีรษะนะครับกับโขนเรือนั้นไว้ที่ศาลเพื่อเป็นการเซ่นบูชาที่ศาลพลีกรรมแห่งนั้นก็เกิดเป็นวีรกรรมในประวัติศาสตร์นะครับ รูปที่ห้าสิบหกแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเสือครับภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตเราจะพบว่านี่คือเรือพระที่นั่งใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยลำคลองที่มีความคดเคี้ยว อ้าวเรามาดูโคลงบทแรกเรื่องนี้จะมีอยู่สี่บทนะครับนักเรียนสามารถเขียนถอดความไปพร้อมๆกับครูได้เลยครับสรรเพชญที่แปดเจ้าอยุธยา พระเจ้าสรรเพชญที่แปดผู้เป็นเจ้ากรุงอยุธยาก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือ เสด็จประพาสทรงปลาปากน้ำเสด็จประพาสก็คือเที่ยวใช่ไหมเที่ยวตกปลาที่ปากน้ำล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขามพ่อเสด็จโดยเรือพระที่นั่งเอกชัยครับนี่คือนี่หัวเรือของเรือเอกชัยนะครับเรือพระราชพิธีมาถึงคลองโคกขามซึ่งอันนี้เป็นคลองโคกขามปัจจุบันตื้นเขินลงไปเยอะแล้วนะครับ คลองคดโขนเรือค้ำขัดไม้หักสลายด้วยลำคลองที่คดเคี้ยวทำให้โขนเรือครับไปค้ำไปติดขัดกับกิ่งไม้หักตกลงไปในแม่น้ำแบบนี้นะครับ พันท้ายตกประหม่าสิ้นสติคิดพันท้ายนรสิงห์ก็มีความประหม่าตื่นสติ ตกใจกลัวแต่ก็ต้องรีบ จัดการทั้งหมดสิ้นนะครับให้สิ้นแล้วมีสติคิด โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้องโดดจากเรือครับมากราบทูลรับโทษนะครับที่ริมฝั่ง พันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทินด้วยตัวหม่อมฉันพันท้ายนรสิงห์มีความผิดตามบทกฎหมายให้ประหารชีวิตพระองค์โปรดกระทำเลย โขนขอโทษครับหัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำศาลขอให้นำศีรษะของหม่อมฉันกับโขนเรือหัวเรือเนี่ยไปเส้นไว้ที่ศาลทำศาลไว้ให้หม่อมฉันด้วยทีนี้อยากให้นักเรียนสังเกตคำว่าเส้นคำนี้เห็นไหมครับเส้นคำนี้จริงๆเส้นไหว้จะต้องเป็นซอโซ่แล้วใช้ไม้เอกถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าตรงนี้ต้องลงคำตำแหน่งคำโทเลยจะต้องใช้เส้นที่เป็น โทโทษเห็นไหมครับนี่คือโทโทษเป็นคำโทที่เขียนผิดจากปกติเดิมต้องเป็นซอโซ่ไม้เอกแบบนี้ครับ อ่าบทนี้มีความโดดเด่นบทนี้มีความโดดเด่นเพราะ ใช้โคลงบทเดียวครับแล้วบรรยายเรื่องราวได้อย่างกระชับฉับไวมากภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอภูบาลในที่นี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือครับมีบำเหน็จก็คือผ่อนปรนนะครับบำเหน็จจริงๆหมายถึงรางวัลเนาะให้โทษนั้นน่ะเบาลงไปถนอมน้ำใจพันท้าย พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วยแต่ พันในที่นี้ก็คือพันท้ายนรสิงห์ไม่ยอม นะครับไม่ยอมรับอภัยนั้นกลับอยู่ยอมที่จะมอดม้วยตาย และนักเรียนสังเกตก็จะเป็นการสัมผัสอักษรด้วยนะครับยอมอยู่ยอมมอดม้วย พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อพระในที่นี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือครับโปรดเปลี่ยนโทษให้ปลอมฟันหุ่นแทนแทนพ่อพันท้ายนรสิงห์ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี พันท้ายนรสิงห์ก็กราบทูลทัดทานครับว่าพระองค์ท่านนั้นพระเจ้าเสือทิ้งประเพณีทิ้งกฎหมายกฎหมายจะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้นักเรียนเห็นไหมครับ สามารถบรรยายได้อย่างกระชับฉับไวและที่สำคัญใช้การ สรรพนามครับคำสรรพนามแทนตัวบุคคลได้อย่างหลากหลายด้วยนะครับ หมายถึงพระมหากษัตริย์ หมายถึงพระมหากษัตริย์ หมายถึงพระมหากษัตริย์ก็คือพระเจ้าเสือ หมายถึงพันท้ายนรสิงห์ พันท้ายนรสิงห์ พันท้ายนรสิงห์แบบนี้นะครับ ภูมีปลอบกับตั้งขอบรรลัยพ่อ สมเด็จพระเจ้าเสือครับปลอบ ปลอบพันท้ายนรสิงห์แต่ตัวเองกลับตั้งใจขอยอมตาย จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้าพระองค์จึงจำใจสั่งเพชฌฆาตนะครับให้ตัดศีรษะนะครับฟันฟาดเกล้าก็คือศีรษะ โขนเรือกับหัวพันเส้นที่ศาลแลขอให้เอาหัวเรือกับหัวของพันท้ายนรสิงห์เป็นเครื่องเส้นบูชาสร้างศาลไว้ด้วยอันนี้เป็นเส้นแบบถูกต้องเห็นไหมครับ ศาลสืบกฤติคุณเขาคติไว้ในสยามศาลจะเป็นเครื่องแสดงถึงเกียรติยศคุณความดีเป็นต้นเป็นเขาเป็นแนวทางไว้คู่กับประเทศไทยเห็นไหมครับกรุงสยามปัจจุบันนี้ที่จังหวัดสมุทรสาครก็จะมีนี่ครับอนุสาวรีย์ของพันท้ายนรสิงห์มีศาลตอนนี้เป็นศาลที่ใหญ่โตนะครับมีการโอ้โหมีเรื่องราวถูกบันทึกเป็นฉบับการ์ตูนฉบับละครมากมาย นะครับเดี๋ยวนักเรียนเข้าไปชมวิดีทัศน์นะครับละครส่วนหนึ่งจากเรื่องพันท้ายนรสิงห์ครูจะให้ลิงก์ไว้ที่เว็บไซต์นะครับที่ Classroom ของเราด้วย อ่านี่มีความรู้เสริมครับเรื่องโขนเรือพระที่นั่งก็คือหัวเรือนั่นเองนะครับจะมีความสวยงามวิจิตรบรรจงเป็นศิลปะชั้นสูงเลยนะครับเริ่มจากเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์ก่อนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ เรือพระที่นั่งอนันตนคราชและเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์สี่ลำนี้นะครับจะเป็นเรือพระที่นั่งสำหรับพระมหากษัตริย์ ส่วนอันนี้เป็นโขนเรือของเรือพระที่นั่งเอกชัยเหินหาวกับเอกชัยหลาวทองนะครับซึ่ง พบว่าการที่สมเด็จพระเจ้าเสือประพาสครั้งนี้คงไปเป็นการส่วนพระองค์คงไม่ได้ไปในลักษณะของกระบวนพยุหยาตราชลมารคแบบพระราชพิธีนะครับคงไปแบบลำลองนะครับ นอกจากนี้ยังมีโขนเรืออื่นๆอีกครับเช่นเรือครุฑเหินเห็ดครุฑเตร็ดไตรจักรแบบนี้ครับเรืออสุรวายุภักษ์อสุรปักษี เรือพาลีขอโทษครับเรือ กระบี่ปราบเมืองมารกระบี่รานรอนราบเรือพาลีรังทวีปเรือสุครีบครองเมืองนะครับ นี่นี่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า เรือพระที่นั่งอนันตนคราช เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับจะเป็นสี่ลำที่เป็นแบบยิ่งใหญ่ จากนั้นก็จะเป็นโขนเรือรูปสัตว์นะครับนี่พาลีลังทวีปสุครีบครองเมืองครุฑเหินเหตุครุฑเตร็ดไตรจักรกระบี่ปราบเมืองมารกระบี่รานรอนราบก็จะเป็นหนุมานกับตัวนิลพัทนะครับอสุรวายุภักษ์กับอสุรปักษีนี่เป็นอสูรครึ่งนกนะครับนี่เรือเอกชัยเหินหาวและเอกชัยหลาวทองนะครับโขนเรือเป็นแบบนี้มีเรือทองขวานฟ้ากับเรือทองบ้าบิน เรือเสือทยานชนเรือเสือคำรณศิลป์เราจะสังเกตถึงความไพเราะเพราะพริ้งการใช้คำคล้องจองนะครับ มาดูคุณค่าที่รับจากเรื่องครับคุณค่าด้านเนื้อหาครับเราจะพบว่าด้านเนื้อหาเริ่มจากเรื่องของ พระสุริโยไทยขาดคอช้างนะครับเราจะพบพระสุริพระสุริโยไทยที่ต้องพระแสงของง้าวพระเจ้าแปรจนสิ้นพระชนบนหลังช้างนี่คือความเสียสละของอิสตรีนะครับ ทรงมีความกตัญญูกตเวทีสละพระชนชีพเพื่อปกป้องสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระราชสวามีตามหน้าที่ของภรรยาและต่อพระมหากษัตริย์ในฐานะข้าของแผ่นดินตรงนี้เราจะพบความเสียสละชีวิต ของภรรยาต่อสามีซึ่งสามีในที่นี้ไม่ได้แปลว่า ก็ยอมตายเพื่อสามีตัวเองได้แต่สามีของพระองค์ที่นี้ท่านเป็นจอมทัพท่านเป็นพระมหากษัตริย์ดังนั้นพระมหากษัตริย์จะเป็นอะไรในสนามรบไม่ได้เพราะเช่นเพราะฉะนั้นจะทำให้ ขวัญทหารเสียหมดเราจะเสียบ้านเสียเมืองนั่นเท่ากับว่าพระองค์ยอมตายแทนชาติบ้านเมืองเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองเลยนะครับ ยอมสละชีวิตปกป้องแผ่นดินเพื่อมิให้ข้าศึกมารุกรานเห็นไหมครับเพื่อปกป้องจอมทัพของแผ่นดินไว้ด้วย เพื่อเป็นแบบอย่างของการรักชาติความเสียสละที่คนไทยพึงตระหนักและจดจำยึดถือเป็นแบบอย่างครับนี่คือวีรกรรมของสมเด็จพระสุริโยไทยนะครับ ต่อมาก็ ของพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตเมื่อสักครู่ในเชิงของสตรีที่เป็น พระอัครมเหสีของพระมหากษัตริย์อันนี้เรามองในมุมมองของขุนนางข้าราชการบ้างนะครับก็คือพันท้ายนรสิงห์จะกล่าวถึงพันท้ายนรสิงห์ผู้เป็นแบบอย่างของข้าราชสำนักข้าราชการที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง เป็นผู้มีความจงรักภักดีครับซื่อสัตย์กตัญญูต่อพระเจ้าแผ่นดิน ที่สำคัญตรงนี้เลยนะครับเป็นผู้ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายและพระเกียรติของพระเจ้าเสือเพื่อไม่ให้ผู้คนครหาพระองค์ในภายภาคหน้าเป็นการรักษาราชประเพณีไว้สืบไปเราไม่รู้ว่า พันท้ายนรสิงห์อาจจะเป็นขุนพลคนสนิทนะครับเป็นคนที่พระเจ้าเสือไว้วางใจแต่ถ้า ทำเช่นนั้นก็คือให้ฟันหุ่นแทนแล้วภายหน้าใช่ไหมครับมีคนกระทำผิดกฎหมายชนิดเดียวกันมีคนทำโขนเรือพระที่นั่งหักอีกเขาก็จะอ้างได้ว่าอ้าวก็ทีคราวก่อนพันท้ายนรสิงห์ยังอภัยได้เลยแล้วตัวฉันล่ะเห็นไหมครับก็จะทำให้กฎหมายบ้านเมืองไม่ศักดิ์สิทธิ์ คุณค่าด้านวรรณศิลป์เอาเรามาดูความงามทางภาษานะครับทั้งสองทั้งสองเรื่องมีการใช้สัมผัสอักษรนะครับเล่นเสียงพยัญชนะและสัมผัสสระค่อนข้างเยอะเหมือนกันเช่นมอนม่านประมวลมาเห็นไหมครับเล่นพยัญชนะตัวมอม้าบังออนอัคเรศออนกับอัก สารทรงสวดเซเห็นไหมครับอันนี้คือเสียงซอสอมาชัดเจนครับ พันไม่ยอมอยู่ยอมยอยอยอมอดมวยมอมอนี่คือเสียงอักษรนะครับ ต่อไปมาดูสัมผัสสระวางค่ายรายรีพลค่ายกับราย มานมนัดกัตตเวทีนัดกับกัด ขุนมอนร่อนงาวฟาดมอนกับร่อน คติไว้ในสยามไว้กับในเห็นไหมครับนี่คือสัมผัสสระที่เกิดขึ้น ต่อมามีการใช้คำซ้ำครับก็คือคำคำเดียวเพื่อเน้นย้ำความหมายตอนที่พระสุริโยไทยท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้วศูนย์ชีพไปศูนย์สิ้นพจน์ผู้สรรเสริญซ้ำคำว่าศูนย์ที่แปลว่าหมดไปหรือว่าสิ้นไปใช่ไหมแม้ว่าพระองค์จะสูญสิ้นชีพไปแล้ว นะครับสูญสิ้นแต่ไม่สูญสิ้นคำกล่าวยกย่องสรรเสริญศูนย์กับศูนย์เพื่อย้ำว่าหมดไป ต่อมาการใช้โวหารภาพพจน์อันนี้เล่นทั้ง ประโยคเลยนะครับอันนี้เล่นแค่เสียงเล่นแค่คำอันนี้เล่นทั้งประโยคอุปมาครับ พระนางทรงเครื่องรบเครื่องยุทธพิชัยเหมือน อุปราช นี่เปรียบเหมือนเช่นอุปราช อติพจน์กล่าวเกินจริงครับวางค่ายรายรีพลเพียบล่า วางกองกำลังเต็มแผ่นดินนี่อาจจะเกินความเป็นจริงแต่ว่าก็คือให้ความหมายว่ามีกองกำลังมาก คลองคดโขนเรือค้ำขัดไม้หักสลายนะครับเขาบอกว่าโขนเรือติดขัดกับกิ่งไม้ตกลงไปแล้วก็หักสลายไปเลยแต่จริงๆไม่ไม่สลายนะครับนี่ก็เกินจริง สัทพจน์กล่าวเลียนเสียงธรรมชาติขุนมอนร่อนงาวฟาดชาติชะคือเสียงของของาวที่ฟาดกระทบกับลมแล้วก็ถูกอกของพระสุริโยไทย ปฏิภาคกล่าวตรงกันข้ามศูนย์ชีพไปศูนย์สิ้นพจน์ผู้สรรเสริญนะครับแม้ว่าชีพพระนางจะสูญไปแต่คำกล่าวยกย่องสรรเสริญยังคงอยู่เห็นไหมครับขัดแย้งตรงข้ามกัน ต่อมา คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะครับ อันที่สี่ครับ การใช้ถ้อยคำที่ทำให้เราเห็นทั้งภาพและได้ยินทั้งเสียง เช่นคำว่าฉาดฉะ เห็นไหมครับ ฉาดฉะคือมาเป็นเสียงเลยนะครับ แล้วก็รุบดิ้น แสดงพระองค์ค่อยๆสลบลงไป มีภาพของความทรมานแบบนี้ ต่อไปการใช้ถ้อยคำถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างกระทัดรัด อันนี้ต้องยกถึงบทที่ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ ขอให้ลดโทษเบาโทษลงไปให้ พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดมวยไหมครับ พันท้ายสิงห์ไม่ยอม แต่กลับอยู่ยอมตายเนาะ พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อนะครับ ก็ขอให้เปลี่ยนเป็นการฟันหุ่นแทนเนาะ พันก็กล่าวทัดทานว่าท่านทิ้งประเพณีก็จะทำให้กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์นะพะยะค่ะ ภายในหนึ่งบทเท่านั้นนะครับ ต่อไป เจอคำเอกโทษและโทโทษด้วยนะครับ เอกโทษเช่น พลไกรกองหน้าเรานะครับ หน้าจริงๆจะต้องเป็นไม้โทถูกไหมครับ แต่ก็ต้องเป็นคำเอก ใช้เอกโทษมาแทน โทโทษก็เจอเหมือนกัน หัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำสาร นี่คำว่าเส้นไหว้นะครับ ที่ใช้สอเสือไม้โทมาแทนซอโซ่ไม้เอก อันนี้จะเป็นโทโทษ ต่อไป การใช้คำหลากความหมายหรือคำไวยพจน์ครับ คือ ใช้ความหมายมีความหมายเหมือนกัน แต่เราใช้คำให้มันหลากหลายดูแปลกไปยิ่งขึ้น เช่นคำว่ามอญครับ คำว่ามอญเราจะเจอคำว่ารามัน มอญ ตะเลง สามคำนี้แปลว่าชาวมอญทั้งสิ้น คำที่แปลว่าช้าง สาร คชาธาน คด คเชน ช้าง นะครับ นี่คือแปลว่าช้าง ใช้ให้หลากขึ้น คำที่แปลว่าพระมหากษัตริย์นะครับ ภูบาล ภูมี เจ้าอยุธยา พระ ไทย แบบนี้ครับ นี่คือคำที่แปลว่าพระเจ้าแผ่นดิน คุณค่าด้านสังคมครับ เราจะเห็นภาพประวัติศาสตร์นะครับที่เกิดขึ้นจากสงครามสองอ่าสงครามในยุคพระสุริโยไทยนะครับ กับเหตุการณ์ในยุคของพระเจ้าเสือก็คืออย่างแรกครับ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์เรื่องของการทำสงครามที่จะต้องใช้พลทหารจำนวนมากนะครับ ตั้ง สามสิบหมื่น ก็คือ สามแสน ที่สำคัญแม่ทัพของทั้งสองฝ่ายนะครับ จะต้องเป็นผู้นำในการออกรบด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว จึงมีความจำเป็นมากครับที่ว่า พระมหาจักรพรรดิของเราจะต้องไม่ทรงเป็นอะไรในการรบเด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้นทหารจะเสียขวัญนะครับ พระสุริโยไทยจึงต้องเข้าไปสู้ขัดตาทัพให้กับพระราชสามี ต่อไปนะครับ เราจะเห็นถึงคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมของคนไทย เห็นถึงความกล้าหาญของพระสุริโยไทยครับ ที่แม้เป็นสตรี แต่แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นชายเป็นพระอุปราชไปในการรบด้วยพระทัยที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวมีความรักความเสียสละต่อพระมหากษัตริย์ ถือเป็นวีรกรรมที่ควรแก่การยกย่องเห็นไหมครับ เป็นหญิงก็สามารถออกรบได้เหมือนกัน สองนะครับ แสดงถึงการเคารพกฎหมายกับระเบียบประเพณีของแผ่นดินของพันท้ายนรสิงห์ที่ยอมเสียสละชีวิตตัวเองครับ เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายบ้านเมือง นอกจากนี้เรายังเห็นพระเมตตาของพระมหากษัตริย์ที่มีต่อข้าราชบริพารของพระองค์ด้วยนะครับ ข้อคิดเราสามารถนำข้อคิดข้อใดไปใช้ได้บ้าง หนึ่งนะครับการเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง อันนี้เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่นักเรียนควรจะถือมาเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ เพื่อประเทศชาติจะได้อยู่รอดได้อย่างเจริญวัฒนาผาสุกนะครับ เราจะต้องเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับ เพราะประโยชน์ส่วนรวมจะทำให้ภาพรวมนั้นเกิดความเจริญพัฒนาขึ้นนั่นเอง สองครับความกตัญญูกตเวที อันนี้เป็นคุณธรรมอันประเสริฐ ผู้มีความกตัญญูย่อมประสบแต่ความสุขความเจริญประสบแต่ความดีงาม ได้รับการยกย่องจากผู้อื่น ก็คือเราไม่ลืมคุณคน เราไม่ลืมพระคุณของคนที่เขาเคยช่วยเหลือ เคยให้ความอนุเคราะห์เรามา พยายามจะตอบแทนอยู่เสมอ นี่แหละคือคุณธรรมของคนดีนะครับ ข้อสามการทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีครับ ทุกคนจะต้องปฏิบัติตนตามกฎหมาย ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของบ้านเมือง เพราะ จะต้องมีกฎครับ เราไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองที่ปรารถนาได้ เขาจึงต้องมีกฎข้อตกลงเพื่อใช้อยู่ร่วมกันของคนสังคมหมู่มากนั่นเอง ข้อสี่นะครับ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ คนไทยทุกคนควรศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติครับ เราจะได้เห็นถึงวีรกรรม ข้อคิดข้อเตือนใจว่า บรรพบุรุษของเราครับ เขาได้สร้างชาติสร้างแผ่นดินนะครับ เอาเลือดเนื้อแลกแผ่นดินให้เรามีที่อยู่อาศัยจนถึงปัจจุบันนี้ เราควรมีความภาคภูมิใจในความกล้าหาญ ความกตัญญู ความเสียสละของบรรพบุรุษนะครับ ที่ช่วยทำรงรักษาผืนแผ่นดินไทยให้ตกทอดมาถึงเราทุกวันนี้ และเป็นหน้าที่ของเราที่ควรจะศึกษาเรียนรู้นะครับ ต้นไม้ใหญ่จะรับแรงลมที่มาจากภายนอกได้ก็ต่อเมื่อมีรากนะครับที่ยึดถือในดินอย่างแน่นอย่างแข็งแรง ดังนั้นเราจะต้องรักษารากของเราให้ดีก่อน แล้วถึงค่อยรับ อิทธิพลจากข้างนอกเข้ามาได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวนักเรียนลองฟังตัวอย่างบทอาขยานจากเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะครับสักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูจะนำลิงก์ตรงนี้ให้นักเรียนไปฝึกท่องที่บ้านนะครับตอนนี้นักเรียนฝึกท่องฝึกทำนองฝึกจำตัวเนื้อหาก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเราจะมาสอบท่องกันในคาบนะครับเอาลองฟังดูก่อน
พระสุริโยไทขาดคอช้าง บังออนอัคเรศผู้พิสมัยท่านนา นามพระสุริโยไทยออกอ้าง ทรงเครื่องยุทธพิชัยเอิงเช่นอุปราเท ทะเลิงขชาทานควาง ควบเข้าขบวนไกล พลไกรกองหน้าเรา โรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจัน คดไทย สารทรงสวดเสพัน หลังแล่นตะเลิดเฮ ตะเลงขับคดไล่ไกล วิทไทยขชาทาน
นะครับก็นี่เป็นตัวอย่างสักสองบทสังเกตดีนะครับเรียนโคลงสี่สุภาพจะขึ้นเสียงสูงในบาทที่สามนะครับบรรทัดที่สามตอนนี้เรียนลองไปฝึกจำเนื้อหากับลองฟังทำนองลองเอื้อนตามก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเราจะมาเก็บคะแนนกัน
นงคราน
ต่อไปนะครับ อ่าหากนักเรียนมีคำถามหรือข้อสงสัยในเนื้อหาตัวนี้สามารถ inbox มาใน ข้อความส่วนตัวกับครูได้นะครับหรือจะเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาถามตอนเปิดเทอมก็ได้เอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับเรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดารก็มาถึงตอนสุดท้ายอย่าลืมนะครับเรียนโหลดเอกสารมาทำแบบฝึกหัดถอดความให้เรียบร้อยจากนั้นไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับแล้วก็อย่าลืมฝึกท่องอาขยานไว้ด้วยวันนี้ครูขอยุติเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ